สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอกับช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะมาพูดถึงเกี่ยวกับตำหนิโรงงานมันคืออะไรฮะ ไปดูเลยครับ โอเคครับผมก็มีคนถามมานะครับว่าตำหนิโรงงานมันคืออะไร เราเลยจะมาพูดคุยเกี่ยวกับคำคำนี้นั่นเองครับ เอาละครับ อันดับแรกคำว่าตำหนิก็คือรอย ต่างๆที่อยู่ในบนโมเดลนะฮะตัวฟิกเกอร์ของเรานั่นเองครับ ซึ่งคำว่าตำหนิโรงงานเนี่ยมันหมายถึง จุด ด้อยตำหนิคราบกาว สิ่งแปลกปลอม สิ่งผิดปกติต่างๆนะครับ ที่เกิดขึ้นจากโรงงานผลิตนะฮะซึ่งเราจะใช้คำนี้ได้ตำหนิโรงงานก็ต่อเมื่อเราซื้อกล่องใหม่ๆมาเลยนะ ยังไม่ได้แกะนะครับผมยังไม่ได้แกะนะเพื่อนๆ แล้วแกะออกมาเนี่ยเจอสิ่งผิดปกติต่างๆนะฮะอันนี้เราเรียกว่าตำหนิโรงงานนะครับ เป็นความผิดพลาดของโรงงานผลิตนะครับ ใส่แพ็กเกจนู่นนี่นั่นส่งตรงมาถึงลูกค้าแล้วเนี่ย เจอสิ่งแปลกปลอม เจอสิ่งผิดพลาด เจอร่องรอยไม่เรียบร้อยในตัวโมเดล อันนี้เรียกตำหนิโรงงานครับ โอเค ซึ่งผมอ่ะก็ได้เจอกับตัวเองเป็นเคสแรกนะคือกล่องนี้เลย กล่องนี้เลย เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูฮะ ไปครับ ขี้ม่อนวัยหนุ่มนะครับผมนี่ฮะ เป็นล็อต DX เหมือนกันนะครับ Dream Troy โอเคครับ ไปแกะเลยฮะ ก็ด้านล่างกล่องเหมือนเดิมครับ ตามสไตล์ Just Toy ฮะ แกะแล้วนะครับ นี่ข้างในฮะ ออกมากล่อง มีหมายเลขด้วยนะ ชุดหลังๆ ขอวางไว้ก่อนนะฮะ อันนี้มีอู้ อันนี้เขาทำมาเพื่ออะไรอ่ะ <laughs> สิวบิดวะเนี่ย มี3ชิ้นนะครับผม มีตัวโมเดลนะฮะ แล้วก็มีเสา แล้วมีฐานนะครับ นี่ฮะ โอเคครับ แกะเลยฮะ อย่าลืมนะครับว่าซองไม่ทิ้งนะฮะ ซองเราไม่ทิ้งนะฮะ เก็บหมดครับผม เพราะว่าถ้าเพื่อนๆปล่อยเนาะก็ตัวซองนี้ก็ มันก็มีความแบบ แบบได้ครบของครบอะทั้งซองทั้งซีลอะไรอย่างเงี้ย นะ โอเค วางไว้ก่อนนะครับ มาดูตัวโมเดลกันดีกว่าฮะ นี่นะครับผม คีมอนวัยหนุ่มนะ นี่ โอ้โห ยังเป็นวัยรุ่นนะครับ ยังเหมือนนักเลงนะฮะโหเสื้อ ชุดทำออกมาสวยมากครับ ดูสิครับ ดูฮะ รายละเอียดครับ ตาปั๊มอยู่ตรงไหนครับตาปั๊ม ยังไม่เห็นนะตาปั๊ม ของคีว่าอ๋อนี่ฮะ อยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหมตาปั๊มอยู่ด้านในนะตรงนี้ นะครับ โอเคโอ้ชอบเสื้อครับชุดแบบสวยมากนะฮะ เฮ้ย ผมรู้แล้วมันคืออะไร มันไม่มีดาบไหมผม โอ้โห ไม่มีดาบให้ผมครับเพื่อนๆโอ้โหเซ็งเลยฮะ โอ้ ของใหม่โอ้ไม่มีดาบให้โอ้ โอ้ โอ้โห หลุด QC ฮะโอ้โหไม่มีดาบให้ฮะผมก็ว่าเอ๊ะทำไมมันไม่มีนี่ผมก็ แปลกใจอยู่โอ้โหครับดาบไม่มีฮะอันนี้ฮะเขาเรียกว่าตำหนิโรงงานนะครับผมเป็นการหลุด QC ของโรงงานนะฮะไม่สามารถเคลมใครได้นะฮะโอ้ เซ็งเลยฮะโอ้โห จริงๆต้องมี4ชิ้นนะครับก็คือตัวโมเดลนะฮะมีดาบแล้วก็มีเสาแล้วก็มีฐานนะโอ้ผมโดนแล้วฮะโอ้โหเซ็งเลยครับผมตัวนี้ฮะ โอ้ โอเคครับเป็นไงครับเพื่อนๆโอ้โหแบบเซ็งมากเลยแกะออกมายังไม่รู้ตัวเองเลยว่าเจอตำหนิแล้วนะ <laughs> ก็ตลกตัวเองเหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันเกิดขึ้นได้นะเพื่อนๆมันเกิดขึ้นได้อันนี้เราเรียกว่าตำหนิโรงงานนะครับซึ่งเราไม่สามารถไปเคลมกับพ่อค้าได้นะ เขาจะถือว่าเป็นตำหนิโรงงานนะครับซื้อแล้วซื้อเลยไม่สามารถควบคุมได้นั่นเองครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆซื้อมือสองมาเนี่ย แล้วเจอแบบเนี้ย อันเนี้ยเคลมได้นะครับเนื่องจากเขาต้องบอกเราว่ามันมีตำหนิอะไรบ้างนะครับสามารถคืนของได้เลยถ้าเราไม่ทราบก่อนแต่ถ้าเราทราบก่อนแล้วเนี่ยเรายอมรับเราตกลงซื้อเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะอันนี้ถือว่าการตกลงซื้อขายเรียบร้อยแล้วนะครับมีแค่ของใหม่ยังไม่แกะกล่องเท่านั้นถึงจะใช้คำว่าตำหนิโรงงานได้นะครับ โอเคครับผม นอกจากนี้นะครับสิ่งที่ผมเจอเนี่ยก็คือของมาไม่ครบใช่ไหมนอกจากนี้เนี่ยตำหนิโรงงานมันยังมีเคสอื่นๆด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปยกตัวอย่างกันเลยครับไปครับ เคสแรกนะครับนั่นก็คือคราบกาวนะครับคือการประกอบไม่สมบูรณ์นั่นเองครับจะหลงเหลือคราบกาวไว้อยู่นะฮะแบบนี้ครับ อันที่2นะครับเป็นความผิดปกตินะฮะอย่างเช่น ส่งของมาแล้วเนี่ยให้แขนขวาของจินเบมา2อันนะฮะจริงๆต้องมีแขนซ้ายแขนขวานะอันนี้ส่งมาแบบทำเป็นแขนขวามาให้2อันนะครับ <laughs> ซึ่งต่อแล้วมันก็จะแปลกๆนะครับเห็นไหมฮะ นอกจากนี้มีแปลกกว่านี้อีก นะฮะไปดูเลยฮะจินเบเหมือนกันครับจินเบ3ตาครับ <laughs> อันนี้เรียกว่าแบบแรงมากๆเลยนะฮะ <laughs> นะครับเดี๋ยวนี้ก็มีนะครับผมหรือว่า ของไม่ครบอันนี้ได้เหมือนผมครับก็จะนี้จะเป็นแฟรงกี้ฮะไม่มีหูฟังมาให้นะฮะนี่ฮะ ครับผมตัวต่อไปไปดูเรื่องอื่นบ้างเรื่องอื่นก็มีนะอย่างเช่นดาบพิฆาตอสูรนะตัวนี้นะครับตัวพระเอกนะครับไม่มีรอยแผลเป็นบนหน้านะนี่เห็นไหมนะครับผมอันนี้ผมได้รูปต่างๆเนี่ยมาจากเพื่อนที่เก็บสะสมวันพีซเหมือนกันนะฮะก็ขอขอบคุณมากๆนะครับในที่นี้นะครับเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูว่าอันนี้คือตำหนิโรงงานนะย้ำอีกทีนะครับตำหนิโรงงานใช้ได้ก็ต่อเมื่อ กล่องใหม่แกะออกมาแล้วเจอนะถ้าเป็นมือสองอะไรพวกนี้จะถือว่าไม่ใช่คำนี้นะครับ หรือว่าเขาจะบอกว่าเป็นตำหนิโรงงานนู่นเนี่ยคุณโอเคไหมล่ะถ้าคุณโอเคก็ซื้อไม่โอเคก็ไม่ซื้อนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะฮะเรียกได้ว่าแชร์ประสบการณ์การเจ็บปวด <laughs> โอเคครับฝากด้วยฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ